ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันจันทร์ของสัปดาห์ที่ 11 เทศกาลธรรมดานะครับ แต่บทอ่านที่หนึ่งนั้น เมื่อเราฟังแล้วเรารู้สึก สะเทือนใจเหมือนกัน คือกษัตริย์ต้องการซื้อที่ดินของนาโบท แต่เขาตอบว่าพระเจ้าห้ามเขาไม่ให้ขายที่ดินมรดกของบรรพบุรุษ กษัตริย์จึงโกรธมาก เมื่อกลับถึงวังแล้วก็ไม่ยอมรับประทานอาหาร มเหสีของพระองค์จึงออกอุบายยึดที่ดินด้วยการกล่าวหาว่า นาโบทนั้นสาปแช่งพระเจ้าและกษัตริย์ ซึ่งเป็นนโยบายตื้นๆที่ใช้กันทั่วไปนะครับ และให้คนนำเขาไปนอกเมือง และเอาหินทุ่มให้ตายอย่างโหดร้ายทารุณ แล้วก็ยึดที่ดินของเขา พี่น้องครับ ช่างเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่น่าปัดสี แต่ความยุติธรรมนี้มนุษย์ในสังคมทุกสมัยก็กระทำต่อคนที่ต่ำต้อยเหมือนนาโบท แต่เราท่านทราบว่า ในวันพิพากษาพระเจ้าจะต้องคืนความยุติธรรมให้พวกเขา พระวรสารวันนี้ เราเห็นสังคมชาวยิว ในสมัยขององค์พระเยซูเจ้านั้นคุ้นเคยกับความยุติธรรม แต่ไม่คุ้นเคยกับความรักความเมตตา กฎของชาวยิวรุนแรงมากคือ ตาต่อตาฟันต่อฟัน เมื่อเขากระทำต่อเราอย่างไร เราก็กระทำ ตอบเขาอย่างนั้น พระเยซูเจ้าพูดอะไรครับ พระองค์บอกชาวยิวว่า มันล้าสมัยแล้วนะเราไม่อยู่ในยุคหินอีกต่อไปแต่เป็นยุคแห่งพระเมตตา นอกจากพระองค์จะสอนเขาให้มีความเมตตาต่อกันแล้ว พระองค์ยังดำรงชีวิตเป็นตัวอย่างแก่ชาวเราทุกยุคทุกสมัยด้วย ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์